สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูแลบเรื่องของ spray drying นะคะ โดยมีอาจารย์กุชนาถประเสริฐสิทธิ์นะคะ แล้วก็มีพี่ไอซ์นะคะ จะมาช่วยสาธิตกับพี่นกวิศวกรของสาขานะคะสำหรับ lab spray dry ก็จะเป็นการทำแห้งแบบพ่นฝอยนะคะ ซึ่งใช้ในอุตสาหกรรมเคมีของเราด้วยนะคะ เดี๋ยวก็มารับชมกันเลยค่ะ สำหรับหลักการทำงานของเครื่อง spray dry นะคะ ก็จะเป็นดังนี้ค่ะ ก็คือ สารก็จะโดน feed เข้ามาทางท่อ feed สารนะคะ โดยมีปั๊ม peristaltic pump ที่เราใช้นะคะ แล้วอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น ท่ออากาศนะคะ ที่เราจะใช้อากาศในการดันให้สารเนี่ยผ่าน nozzle มาได้นะคะ สำหรับภายในเครื่องนะคะ ก็จะมีท่อพ่นอากาศกับสารละลายนะคะ อากาศกับสารละลายเนี่ยก็จะมาเจอกันนะคะ แล้วก็ ทำให้สารละลายเนี่ยออกผ่านหัวฉีดเนี่ยเป็นฝอยภายในห้องก็จะเป็นลมร้อนนะคะ ซึ่งข้างๆนี้มันก็จะมีฮีเตอร์อยู่นะคะ อากาศที่อยู่ภายในจะเป็นอากาศร้อน เมื่อสารละลายสัมผัสอากาศร้อนเนี่ยตัวทำละลายหรือในที่นี้ก็อาจจะเป็นน้ำนะคะ ก็จะระเหยไปได้เป็นผงของตัวถูกละลาย ซึ่งในที่นี้เราอาจจะใช้กาแฟหรือว่านมก็ได้แล้วแต่นะคะ ก็จะตกลงมาอย่างส่วนข้างล่าง หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีระบบไซโคลนที่ทำหน้าที่
ก็ดูดผงส่วนที่เหลือ
ดูดผงส่วนที่เหลือเนี่ยมาเก็บไว้ในภาชนะเก็บส่วนอากาศร้อน และก็ไอน้ำที่อยู่ในสารละลายเนี่ยก็จะปล่อยออกทางช่องข้างบนนะคะ
ในขั้นตอนแรกนะคะ เราจะทำการวัดค่าความหนาแน่นของสารละลายกาแฟ โดยการเติมกาแฟลงไปในกระบอกตวง
ขั้นตอนแรกนะครับ เราต้องเปิดเบรกเกอร์ของเครื่องก่อน ต่อมาก็เป็นเบรกเกอร์ไฟเข้าระบบนะครับ เปิดขึ้น เมื่อเปิดขึ้นแล้วมันจะมีไฟโชว์สถานะสีเขียว และต่อมาก็เป็นปุ่มเปิดไฟในห้อง spray dry ต่อมาเราก็เปิดการทำงานของฮีเตอร์นะครับ โดยปรับสวิตช์ หมุนไปทางขวา temp control จะโชว์อุณหภูมิ ปัจจุบันและอุณหภูมิที่เคยเซตไว้ เราสามารถปรับอุณหภูมิโดยเลื่อน ตำแหน่งลูกศร สมมติว่าเรากำหนดไว้อุณหภูมิที่ 100 องศา แต่ในการตั้งอุณหภูมิเราไม่ควรตั้งที่ 100 องศา เราควรจะแบ่งครึ่งก่อน อาจจะตั้งสัก 50 องศาก่อน กดปุ่มโหมด เมื่ออุณหภูมิได้ตามที่เราเซตไว้ในครั้งแรกนะครับเราก็เซตอุณหภูมิขึ้นไปอีกรอบหนึ่ง เป็น100องศานะครับ เมื่อได้100เราก็กดโหมด ต่อมาก็เป็นการปรับแรงดันอากาศนะครับ ปุ่มนี้ขึ้นนะครับ แล้วก็ หมุนตามเข็มนาฬิกาแล้วก็เมื่อเราได้ค่าที่ต้องการแล้วเราก็กดลงล็อกไว้
เนื่องจากว่าค่าอัตราการไหลที่เราเซตเครื่องเนี่ยมันเทียบจากน้ำดังนั้นเนี่ยในการทดลองเนี่ยเราจะใช้สารละลายกาแฟซึ่งมันมีความหนืดและก็ความหนาแน่นที่แตกต่างกันดังนั้นเราก็เลยต้องมาวัดอัตราการไหลใหม่เพื่อที่จะเช็คอัตราการไหลที่ถูกต้องค่ะที่เราจะปรับอัตราการไหลโดยปรับเป็น 25 มิลลิลิตรต่อนาทีนะคะแล้วก็ทำการเปิดเครื่อง และจับเวลาค่ะ เราจะฟีดน้ำให้เข้าไปในตัวเครื่องก่อนเพื่อที่จะเช็คระบบการทำงานของภายในเครื่องว่าทำงานปกติไหมแล้วก็จะเป็นการล้างเครื่องรวมไปถึงการลดการอุดตันของเครื่องด้วยค่ะ ซึ่งอุณหภูมิเราเนี่ยจะคงที่แล้วดังนั้นเนี่ยเราจะทำการเปลี่ยนสารฟีดเป็นสารละลายกาแฟ พอได้อุณหภูมิที่แล้วนะเราจะทำการเคาะนะคะให้ ผงกาแฟลงมาจากนั้นก็ปิด ค่ะทีนี้เมื่อครบ5 นาทีเนี่ยเราจะทำการเคาะและหลังจากนั้นเนี่ยปิดเหมือนเดิม เมื่อเราทำการเก็บตัวอย่างครบทุกค่าความดันแล้วนะคะปรับลดอุณหภูมินะคะให้มันลดเหลือประมาณครึ่งหนึ่งค่ะ การฟีดน้ำเปล่านะคะเข้าไปในเครื่องเพื่อที่จะให้ทำความสะอาดตัวเครื่องค่ะ
เมื่อมันหลวมๆแล้วก็ใช้มือได้เลยนะครับ ยกจากเครื่องนะครับ โดยใช้ประแจขันนะครับ